อั้มอธิชาติชี้แจงความสัมพันธ์ เจนี่สนิทกันมากเป็นอะไรกัน ก่อนหน้านี้เพจดังได้ปล่อยเรื่องราวของนางเอกซุปเปอร์สตาร์สายมูที่เพิ่งประกาศแยกทางกับสามี เหลือแค่ทำหน้าที่พ่อแม่ของลูก หันไปคบหากับพระเอกกล้ามปู หลังตัดสัมพันธ์จากนักแสดงหนุ่มที่เคยร่วมทำรายการตามรอยพญานาคด้วยกัน จากแหล่งข่าววงในเผยว่า หลังจากนางเอกซุปเปอร์สตาร์กลับมาใช้ชีวิตโสด ซึ่งหลายคนก็ได้โยงไปที่เจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณกับเอพศินรวมไปถึงอั้มอธิชาติล่าสุดอั้มอธิชาติได้ออกมาเผยว่าข่าวกับเจนี่ไม่เป็นความจริง ที่เห็นเล่นหยอกกันแซวกันเพราะว่าสนิทกันเหมือนพี่น้อง เห็นเจนี่ตั้งแต่สมัยคอซองเข้าวงการใหม่ๆ ดังนั้นข่าวกิ๊กกิ๊กกันไม่เป็นความจริง แน่นอน ส่วนเรื่องข่าวกับนัทมีเรียยังไม่ขอชี้แจงอะไร ตอนนี้ยังไม่ได้เลิก หรือมีใครเข้ามาพัวพันอย่างที่ลือกันแน่นอน ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณอ้ำและก็คุณนัทนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ